สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะวันนี้กินข้าวค่ะข้าวเหนียวนี่เลยค่ะข้าวเหนียวที่ซื้อนะคะ ลาบไส้อ่อนค่ะ อร่อยมันดีแล้วก็มีผักตามนี้เลยค่ะนี่ อันนี้เขาเรียกพริกสกูนะคะพริกสกูอันนี้เขาเรียก snack pepper snack แปลว่า กินเล่นเหรอคะ snack กินเล่น pepper ก็แปลว่าพริกพริกกินเล่น <laughs> เอาแปลไปค่ะแล้วก็มีกระเจี๊ยบ มะระผักชีผักกาดแก้วว่าไปมาค่ะ นี่ค่ะ ใส่อย่างนี้เลย แซ่บมาก กินแล้วก็ติดใจ เขาอร่อย อร่อย พริกสกูค่ะ ลองชิมดู หวาน จะมีกลิ่นพริกๆหน่อย เขียวนิดๆแต่ว่าหวานค่ะ เผ็ดเหมือนกันนะคะ เผ็ดนิดๆ เผ็ดมากตรงนี้เผ็ดมาก กินกับไส้ เผ็ด <laughs> มะระค่ะมะระขี้นก นี่ค่ะ อันนี้เข้ากันมาก พริกสแน็คค่ะ เรามาชิม วันนั้นกินแล้วที่ยัดไส้ค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่สบาย หลับ <laughs> แล้วทีนี้สามีทำกับข้าว เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ถ่ายรูปก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ อร่อย นี่ค่ะ ลองชิมสดๆ สีเหลือง หวาน หวานอยู่แล้ว รสชาติ จะหวาน จะหวาน แล้วก็รู้สึกว่า จะหวานกว่าพริกหวาน พริกหวานที่ลูกใหญ่ๆค่ะ ลูกที่เป็นแบบเนี้ย ถึงว่าเขาเรียกพริกสแน็ค กินเล่นได้ อร่อย อร่อยมาก เอาเม็ดมันไปไว้ปลูกมันจะเกิดไหมคะ มีเม็ดด้วย กินกับลาบค่ะ นี่เลย ลาบ ก๋วยเตี๋ยว โหระพา โหระพา เห็นฝรั่งเขาเอาไปทำไอ้นั่น เอาไปทำซอสนะคะ ซอสกินกับสปาเกตตี้ ปั่นรวมกัน ทำดีดี นี่ค่ะ มือบัง ผักชี พริกสกรูเผ็ด ข้าวเหนียวก็เหนียวเหนียวค่ะ ซื้อเขาเนาะ ไม่ได้ทำเอง คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรแต่ละวันแต่ละมื้อ <laughs> ผักชี มาลองชิมสีแดงกันบ้าง Snack pepper พริกกินเล่น หวานเหมือนกันค่ะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย อ่ะ กินกับลาบ ลาบไส้อ่อน อร่อย หวาน แก้เผ็ดได้เลยค่ะ แพ็คนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ จิกมาสองลูก <laughs> จิกมาสีเละ สีละอัน สีละอัน อันละสี แฟนซื้อมา จิกมาถ่ายคลิป ผักอะไรนะ ผักกาดแก้วเหรอเขาเรียก ผักสลัด อ่ะ ผักสลัด เมื่อคืนฝนตกแรงมาก เห็นฝรั่งเอาไปทำซอสเหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน ซอส บางทีก็เอาไปทำสลัด สับเล็กๆๆๆๆ ชอบดูฝรั่ง <laughs> ทำอาหาร ใช่ค่ะ พริกอันนี้เผ็ดนะคะ พริกสกรู มันสกรูตรงไหน เผ็ดมาก เผ็ดเหมือนกันนะคะ หรือว่าโดนลูกเผ็ด เห็นคลิปจีนนะคะ เขาเอาไปทอดนะคะ เอาไปผัด ผัดแล้วก็กินกับข้าว เผ็ด เขาเอาไปผัดกินกับข้าว แต่ว่าเผ็ดนะคะ เผ็ด เผ็ดเหมือนพริกหนุ่มเลยค่ะ รสชาติเหมือนพริกหนุ่มบ้านเรา นี่ เผ็ด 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 ผักแก้เผ็ดนะ <laughs> พริกสกรูทำแล้ว ผักชี เผ็ดมาก พริกสกรูเมื่อกี้เผ็ดมากเลยค่ะ ว้าย ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ